ชื่อสัมพันธ์สิทธิวันธนะครับ ตอนนี้ก็เป็น graphic designer ให้กับบริษัทแห่งหนึ่งครับ รูปแบบของงานที่เราชอบก็ตอนนี้เป็น graphic designer แล้วก็เป็น web designer ในคนเดียวครับ ก็ทำทั้งเว็บแล้วก็การดีไซน์ของพวกแอปพลิเคชันต่างๆ ที่จะใช้บนมือถือแล้วก็แท็บเล็ตครับ รู้จักที่จะ ฝึกฝนนะครับในด้านการทำงานในด้านการออกแบบ แล้วก็ เรียนรู้พวกเกี่ยวกับ ความรู้อื่นๆนะครับให้มันกว้างๆครับเพื่อที่จะเวลาเราทำงานอะไรเราก็จะสามารถทำได้ครับ
ชื่อธีรศักดิ์ลำพองนะครับ ชื่อเล่นชื่อสองนะครับ ก็ตอนที่เรียนอยู่เนี่ยเรียนเอก Digital Photo and Graphic Design ครับ ก็ตอนนี้ก็เรียนจบแล้วครับ ทำในตำแหน่งของดีไซเนอร์นะครับ ที่บริษัท SCG Paper ครับผมสำหรับในเรื่องของขั้นตอนการทำงานก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีการรับบีฟงานจากลูกค้ามาครับผมแล้วก็ ทำในส่วนของการออกแบบงานครับผมแล้วก็ที่บริษัทเองเนี่ยจะเป็นในลักษณะของโรงพิมพ์ครับผมก็เมื่อทำการออกแบบแล้วเนี่ยก็จะมีโอกาสดีที่เราได้เห็นงานจริงๆเลยเพราะว่างานจริงๆเนี่ยถูกพิมพ์ออกไปงานลูกค้าครับผม สำหรับคนที่อยากจะ ฝากอาชีพอยากทำในอาชีพเนี่ยครับก็อยากให้ในเรื่องของความตั้งใจจริงครับผมเพราะว่าอาชีพนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นอาชีพง่ายๆครับผมแต่ว่าก็ไม่ง่าย เป็นเรื่องที่จะต้องฝึกฝนในเรื่องของฝีมือในการทำงานฝีมือในการออกแบบทักษะโปรแกรมที่ใช้ครับผมก็สิ่งต่างๆเนี้ย ยังมีในเรื่องของการเข้าหาผู้คนเข้าหาสังคมอีกครับผมก็ถ้าสามารถทำในสิ่งต่างๆนี้ได้สามารถเข้ากันได้ไม่จำเป็นต้องดี สิ่งเหล่านี้ก็จะสามารถฝึกฝนได้แล้วก็จะสามารถทำอาชีพนี้ได้ครับผม
ผมชื่อปริวัติทวีสินนะครับ ชื่อเล่นชื่อแฟรงค์เป็นพนักงาน <coughs> บริษัท Snowman Visual Effect อยู่ที่ลาดพร้าวครับ ส่วนใหญ่เป็นงานโฆษณาครับ ก็คือจะทำ โฆษณาของพวกนีเวีย ของโอวัลตินบ้างเดลี่ควีนบ้าง จะเป็นโดยหลักๆจะเป็นการ animate กับโมเดล แล้วก็มีการ composite เข้ามาเกี่ยวด้วยนิดหน่อย โดย คนที่จะเข้ามาทำงานด้านสายงานนี้นะครับ แนะนำว่า ควรที่จะ ฟิตตัวเองในเรื่องของ ทักษะ แล้วก็ มุมมองโดยการดูงานให้เยอะๆดูโฆษณาดูอะไรเงี้ยก็พยายามคิด มอง ว่าเออเนี่ย งานนี้เขาทำออกมาแบบเนี้ยมีการ ดีไซน์แบบไหน ความครีเอทีฟของเขาจุดมุมมองของเขาที่เขาให้เราดูเนี่ยเป็นแบบไหนเพื่อจะได้แบบฟื้นฟูตัวเองตลอดเวลาเพื่อจะแบบพอแบบมาเจองานจริงเนี่ยจะได้ทำงานจริงได้ออกมาโอเคแล้ว มีความสุขกับงานที่ทำด้วยครับ
นัทครับภัทรจำรัดวิทยาวงศ์ครับ เรียนอยู่เอกแอนิเมชันครับผม ตอนนี้ทำงานอยู่ที่บริษัทอัญญาแอนิเมชันครับ ครับตอนนี้ผมทำอยู่ตำแหน่ง modeler ก็หลักๆก็คือรับหน้าที่ทำ character ทั้งหมดก็คือตั้งแต่ ปั้นทำสีทำ texture ทำ UV แล้วก็ blend shape ครับ ด้านแอนิเมชันนะครับเรื่องฝีมือเนี่ยเป็นผมว่ามันเป็นแค่ใบเบิกทาง ก็คือ เราตอนสมัครงานเราใช้ฝีมือเข้ามาแต่ตอนทำงานจริงเนี่ยเราจะต้องมีความรับผิดชอบ กับหน้าที่ของตัวเองคือต้องทำงานให้ทันเวลาให้ไม่ไปกระเทือนถึงฝ่ายอื่น ซึ่งถ้าเราทำช้าไปคนหนึ่งแล้วฝ่ายอื่นก็จะช้าตามไปด้วยซึ่งมันจะมีผลกระทบกับบริษัท เพราะฉะนั้นผมว่าเรื่องนี้สำคัญมากครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อภูมิคูศรีวินิตนะครับ ชื่อเล่นชื่อแป๊บครับ ตอนนี้ทำเป็นผู้ช่วยผู้กำกับนะครับ อยู่บริษัททศกัณฐ์ฟิล์ม ก็จะทำเกี่ยวกับโฆษณาครับ ก็เป็นโฆษณาตามโทรทัศน์ทั่วไปครับ แล้วก็จะมีทำพวก วิดีโอไวรัลลง YouTube หรืออะไรอย่างนี้ต่างๆ ก็ สิ่งที่อยากฝากนะครับ อยากให้อดทนนะครับ แล้วก็เรื่องความรับผิดชอบอะมันสำคัญมากถึงแม้ว่าโอเคส่วนตัวเนี่ยตอนเรียนเนี่ยไม่ได้ตั้งใจเรียนอะไรมากมาย ความรับผิดชอบก็ถือว่าน้อย แต่ว่าพอไปทำงานจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องความรับผิดชอบมันสำคัญมากเพราะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเราคนเดียว อย่างอยู่มหาลัยเนี่ย เราเรียนถ้าเกิดเราไม่ตั้งใจไม่รับผิดชอบ คนที่ไม่จบก็คือเรา แต่ว่าถ้าเกิดไปทำงานจริงๆเนี่ย คุณไม่รับผิดชอบ คุณไม่ตั้งใจที่จะทำ มีอีกเป็นหลายสิบชีวิตที่ทำงานด้วยกันกับคุณอ่ะเขาจะต้องพังแบบคุณ ซึ่งมันไม่ใช่ แล้วสโคปงานเนี่ยมันไม่ใช่เงินแค่หลักสิบหลักร้อย เงินสโคปมันเป็นแสนเป็นล้านขึ้นไปเงี้ย ถ้าเกิดเกิดความผิดพลาดขึ้นมาคุณตัวคุณเอง คุณไม่สามารถชดใช้มันได้แน่นอน ถึงแม้คุณถ้าเกิดแบบคุณจะบอกว่าบ้านคุณรวย มันทำไม่ได้เพราะว่า ความพังทลายของทุกคนเนี่ยคุณไม่สามารถไปรับใช้ชีวิตเขาได้ไง ถ้าเกิดคุณไม่รับผิดชอบให้คนเดียวเนี่ยทุกคนจบไม่ใช่แค่คุณจบ ดังนั้นผมแบบอยากจะฝากให้แบบมีความอดทนตั้งใจแล้วก็รับผิดชอบให้มากๆครับ คุณจะประสบความสำเร็จได้นะผมเชื่อ
ครับ ชื่อพลวัฒน์ยศยิ่งนะครับ ชื่อเล่นชื่อปังครับ เป็น Media รุ่นหนึ่งครับ เป็น Creative Director รายการช่องไทย PBS ครับ ก็หาข้อมูลของแขกรับเชิญรายการที่เป็นผู้สูงอายุต่างๆ จากทั่วประเทศนะฮะ จากอินเทอร์เน็ตบ้าง จากการเจอพบปะตัวจริงบ้าง แล้วก็นำเสนอโปรดิวเซอร์ เมื่อผ่านแล้วก็นำออกไป ถ่ายในกองถ่ายครับ ก็ควบคุมกองถ่ายการถ่ายทั้งหมดจนถึง การตัดต่อจนออกเป็นเทปรายการหนึ่งรายการครับ สำหรับคนที่อยากทำครับก็ฝึกฝนตัวเองเริ่มจากน้องๆครับ เริ่มหางานประกวด เริ่มหาอะไรไปเรื่อยๆ ให้เรารู้ scope งานทั้งหมดก่อน ไม่ว่าจะไปทำงานสายไหน ไม่ว่าจะเป็นทีวีหรือหนังหรือ โฆษณาก็ตามเนี่ยฮะก็สายงานนี้เป็นสายงานที่ค่อนข้างที่จะหนักและเหนื่อยนะครับ อาจจะ เรื่องเงินไม่ใช่เรื่องหลักของชีวิตก็ขอให้มีความตั้งใจแล้วก็ มุ่งมั่นนะครับ ถ้าใครอยากเป็น ผู้กำกับรายการหรือผู้กำกับหนัง ก็ อดทนครับ ถึงแม้ว่ามันอาจจะลำบากแต่ชัยชนะหรือความสำเร็จที่มันได้มันค่อนข้างที่จะอิ่มเอมกับชีวิตครับ
ครับ ชื่ออภิรักษ์อัครเศรษฐาครับ ชื่อเล่นชื่อแบงค์ มาจากภาควิชาเทคโนโลยี Media พระจอมเกล้าธนบุรี ตอนนี้เป็น webmaster อยู่โรงพยาบาล BNH ครับ รูปแบบงานที่รับผิดชอบจะมีอยู่ 2-3 ส่วนก็คือส่วนแรกด้านดูแล maintenance เว็บไซต์ ทั้งคอนเทนต์ ทั้งรูปภาพ ทั้งแบนเนอร์ แล้วก็ ทุกอย่างในเว็บเลยครับ ส่วนที่ 2 ก็คือการ ดูแล เชื่อมต่อระหว่างเว็บไซต์กับโซเชียล Media ของโรงพยาบาลครับ สำหรับน้องๆที่อยากเป็น webmaster นะครับ แนะนำว่าควรเริ่มตั้งแต่วันนี้ อย่ารอให้ปี 4 เรียนจบรับปริญญาแล้วค่อยอยากจะเป็น คือทุกอาชีพควรรู้ตัวเองก่อนว่า อาชีพนี้ใช่ที่เราอยากจะเป็นหรือเปล่า แล้วก็พอรู้ว่าตัวเองชอบอะไรแล้ว ก็ทำให้มันเต็มที่ อย่าถอยอย่าเลิกล้มไปเลยหยุดได้ครับผม
ครับผมโค้ดครับพิทวีคงพันธ์ครับจากเทคโนโลยี Media รุ่นหนึ่งครับผม รูปแบบงานหลักๆเลยก็คือจะเป็น web developer ครับหรือง่ายๆก็คือเป็นโปรแกรมเมอร์ ครับผม ขั้นตอนคือตัวงานของผมจะส่วนใหญ่จะรับเป็นฟรีแลนซ์ซึ่งหลักๆเลยก็คือจะ co กับบริษัทหนึ่งที่รับออเดอร์มาว่าเขียนโปรแกรมตามคำสั่งว่าเขาต้องการอะไรบ้าง ซึ่ง หลักๆเลยก็คือเขียนระบบหลังบ้านให้เขาโดยทำงานผ่านทางด้าน web-based ครับผม คือน้องก็ ศึกษาด้วยตัวเองโดยการเปิดเว็บไซต์ ซึ่งในสายงานด้านนี้มันมีเยอะมาก คือค้นหาได้เลยที่น้องต้องการอยากเป็นอะไร อยากเป็น web programming อยากเป็น mobile application อะไรพวกนี้ก็คือสามารถศึกษาได้หมด อย่างแรกก็คือ ค้นหาความรู้ อย่างที่สองก็คือว่าจะมีสื่อสังคมที่เป็นสายโปรแกรมเมอร์หรือสายอื่นๆก็มีเหมือนกันครับผมที่เป็นสื่อสังคมออนไลน์ที่เราสามารถที่จะเข้าไปแล้วก็ได้เป็นความรู้ได้ การได้เป็นความรู้เนี่ยเป็นประสบ มันก็ถือว่าเราได้ประสบการณ์ใหม่ๆ โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้อง ศึกษาด้วยตัวเอง แต่เรารับฟังจากปากคนอื่นเขามา หรือว่าคือคุยกับคนอื่นที่เป็นสายอาชีพที่ เป็นสายเดียวกับเราเยอะๆครับ ตรงนี้ก็คือมันจะได้ความรู้ที่ดีโดยที่เราไม่ต้องเหนื่อยเลย ครับผม